มารีวิวข้าวกล้องสามสีนะคะ ทุกคนนี่หน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะเดี๋ยวเอาเทใส่กล่องไว้นะ งานจะมาเป็นกระสอบเป็นถุงนะคะ แต่ว่าเราเพื่อความสะดวกในการใช้งาน เราก็เอามาเป็นถุงไว้อย่างนี้นะคะ ทุกคนเดี๋ยวจะเทให้ดู อ่า เนี่ยค่ะ หน้าตาประมาณนี้นะคะ ทุกคนนี่ อันนี้คือข้าวกล้องสามสีของเรานะคะ ทุกคนวันนี้จิวจะมาหุงข้าวให้เพื่อนๆดู ใครสนใจอยากได้ข้าวเพื่อสุขภาพข้าวกล้องสามสีรุ่นนี้นะคะ กดสั่งในตะกร้าได้เลยนะ กดสั่งในตะกร้าได้เลย ทุกคนจิวปักพิกัดไปให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนเราจะมาหุงให้เพื่อนๆดูว่าหุงเสร็จแล้วนะคะ หน้าตาจะเป็นยังไงนะคะ ทุกคนใครสนใจข้าวกล้องสามสีนะคะ รุ่นนี้นะกดสั่งในตะกร้าได้เลย มีสองกษัตริย์สามกษัตริย์สี่กษัตริย์ห้ากษัตริย์แล้วก็จมูกข้าวข้าวไรซ์เบอร์รี่ ข้าวลืมผัวมีหมดทุกคนไปกดสั่งได้เลยนะคะ ในตะกร้าสีเหลืองด้านล่างนะจุปักพิกัดไว้ให้เรียบร้อยแล้วจ้า